แต่แต่แต่เมื่อกี้เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้อ่า
Birthday ก่อนกันแล้วกันค่ะ
ครับผม
พอดีพิธีกร เขาพูดผิดนะครับผม
เออ
ลั่นคิวผิดนะครับเราต้องเป่าเค้กก่อนแล้วเราค่อยแกะของขวัญนะครับผม
มึงตอกย้ำความผิดกูเห็นยังนี่
แมน
อ่ะเฮ้ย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  ทุกคนร่วมร้อง Happy Birthday กับแบงค์อภิวัฒน์นะครับผม เฮ้เฮ้ ให้โชคดีได้ไหมแบบเต็มต้นฉบับ มาแล้วมาแล้
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ
ว
ขอบคุณเค้กของขวัญด้วยนะครับ
ให้โชคดีสุขสีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันไฟ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักเรียนแบบข้อมาติก มึงฟังบ่รู้เรื่องหรอกหวังสิ่งใดจงรู้ร่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดเอาช่วยกันมานี่
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Day to you ครับ Happy
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เดาเดา เดา เป่าเห็นมันแล้วก่อนเขาจังลงสุดท้าย
เฮ้อกินอีหยังวะ <laughs> บ่แมน
Happy birthday to you
ขอบคุณครับขอมีความสุขมากๆขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
สุขสันต์วันเกิดครับ เอาเอาบอกนะแฟนครับจะไปเอาของขวัญ
เอา
เออเอาบ่ท้าบ่ท้าบ่ท้า
เอาเค้กคือแซ่บเด้อ
เร็ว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 
ขอบคุณทุกคนนะครับเด้อขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมขอบคุณพ่อนะครับขอบคุณแม่ขอบคุณครอบครัวนะครับผมขอบคุณครูบาอาจารย์ขอบคุณทุกทุกทุกท่านนะครับที่เป็นส่วนรวมใน คอนเสิร์ตในมื้อนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับเด้อผู้ใดที่อวยพรกันมานะครับขอให้พรที่ท่านอวยพรมานะครับสู่ท่านพร้อมนะครับผมกับสู่ท่านแล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขความเจริญครับขอให้ขอบคุณดอมยาดองครับขอบคุณ สปอนเซอร์พร้อมนะครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ใน ในคอนเสิร์ตในมือนี้นะครับผมทุกบาททุกสตางค์สิบบาทยี่สิบบาทก็ขอบคุณทุกคนอีหลีเด้อครับเด้อสิบบาทยี่สิบบาทในมือนั้นก็ยังเป็นแรงผลักดันให้แบงค์ในมือนี้นะครับขอบคุณกำลังใจครับขอบคุณกำลังใจดอมยาดองครับ คันบ่มีดอมยาดองก็คือบ่มีแบงค์ในมือนี้คือกันนะครับ ขอบคุณดอมยาดองหลายๆครับผม
ค่ะ
ขออนุญาตเอาผมไปทั้งหน้าได้บ่แกะ
อ่ะได้ได้
ได้ได้
เอา
ขออนุญาตแกะเร็วๆนะครับผมเพราะว่ามันเดือกแล้วนะครับผม
วันเกิดมึงซื่อๆเด้อมึงคือแต่งเอาแต่งเอาเถอะ
<laughs> เอาก็ขออนุญาตแต่งได้ว่าล่ะ
ก็บอกแล้วไม่เป็นไรวันนี้วันเกิด
นี่ครับท่านผู้ชมครับของที่ท่านเห็นขณะนี้นะครับเอาแบงค์เอาเลยครับเอาท่านชิ้นแรกครับผม
อ่า ชิ้นแรกสิบบาทนะครับชิ้นแรกสิบบาทนะครับผม
เอาโอเคชิ้นแรกก่อนนะครับอันนี้นะฮะ
อรตีซึ่งซึ่งน้ำตาไหลด้วยไอ
โอ้ยมีหอดขนหมาตัวนี้
โอ้ยบอแมน
ขอ ให้มูเก็บซอยนะครับ
แกซอยเร็วป่ะเนี่ย
เขาเขาแจกของขวัญวันเกิด
เอาเลยของผู้ใดก่อนอันดับแรก
อันนี้อะไรฮะอันนี้ ผ้าห่มบอกพี่น้อง
พรมพรมครับพรม
โอเคผมนะฮะแต่ว่ามันมีอันนี้นะฮะ
พรมเอาไว้เออ
มาอยู่ทั้งกลางแม่หมอหมอเจ้าของวันเกิดนะ
บอกมันมีอันนี้เอานี่อันนี้ด้วย
ซุ่มซุ่มซุ่ม
นี่ครับผมมีหมวกพร้อมนะครับหมวกไปพรม
ต้องใส่บ่เฮาลองใส่เบิ่งบ่
บอทรงผมสีตก
เอาโอเคแก้ว
ว้าย
อีหยังล่ะ
อีหยังอะ
แหวน
กรีดจะเป็นสาวเลยอีฮา
เหรียญ
กูขอได้บ่เนี่ย
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณแหวนเพชรด้วยนะครับ
อันนี้จากใครเอ่ย
เอ่อ เพราะว่าไม่ได้บอกชื่อนะครับหมายถึงว่าในทั้งหมดเนี่ยจะไม่ได้บอกชื่อเพราะว่าต้องใช้เวลาเร็วนะครับ
ครับ
แต่จำได้ของทุกคนอยู่ด้วยครับว่าผู้ใดได้อย่างแน่ใส่ไปเลยนะครับผมขอบคุณแหวนเพชรด้วยนะฮะ
เออ เอามากูใส่ไว้ก่อนก็ได้บ่เป็นหยังดอก
แมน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 
บอเอาไว้น้ำกลัว
เอาบ่
แบ่งแบ่ง
ไปเร็วโดนเร็ว
แบงเอาแล้วกล้องเอาอยู่บ่
บ่เอา เอาไปรถเอาไปรถ
บ้าผู้ขอเด้อกล้องนั่น
แล้วเราเขาต้องแกะซอยหมอป่ะนี่
ไอ้แกซอยป่ะนี่
เพื่อความเร็วป่ะ
ครับผมขอคำเรียนขอบคุณเสื้อด้วยนะครับขอบคุณเสื้อด้วยนะครับ
อันนี้แว่นตานะครับอันนี้แว่นตาแกแล้วเอาไว้ข้างหลังเด้อ
แบงค์ไม่ยังสิให้
อะไร
โอ้
โอ้ยมีทองพร้อม
นางเอกได้ท่อง
ทองสองบาท
เดี๋ยว
ท่องอีดีบอดี้ท่อง
เดี๋ยว
ขนมตัวเนี้ย
ช็อกโกแลต
แบงค์ไม่ยังสิให้แบงค์
ขอบคุณช็อกโกแลตด้วยนะฮะ
ไม่ยังสิให้
อะไร
ไม่ยังสิให้ไม่ยังสิให้
อ้าว
อ้า
ไม่ยังสิให้
ว
ขอบคุณทองด้วยนะครับขอบคุณพี่สาวจาก เมืองนอกนะครับ
โอเคโอเคโอเค
ป้าทุบเปลี่ยนกันบ่บ่บ่หันเธอเอาเธอเอาแล้วฉันเอา
ขอบคุณด้อมยาดองขอบคุณทุกคนนะครับผมอาจจะไม่ได้เอ่ยซื้อเบิร์ดด้วยครับพี่น้องเพราะว่า ไม่ได้เอ่ยซื้อจากคนดอกเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับผมอย่าเขียดเด้อทางบ้านเด้อนะครับ กางเกงนะครับขอบคุณกางเกงสีชมพูน่ารักน่ารักด้วยนะครับ
ขอบขอบคุณกับแก้มยาดองน้ำเนี่ยกับแก้ม
โอ้
อันนี้ก็เป็น
ยาดอง
ขนมพี่น้องขนม
เสือนะครับ
กับแก้มยาดอง
ขอบคุณกับแก้ม